สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆแฟนเพจลุงดิดคนไม่หล่อนะครับ ก็มาทักกัน วันนี้ก็วันอังคารนะครับก็ขอให้ พี่น้องเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านทุกคน ในเพจลุงดิดคนไม่หล่อและ เป็น ใน เฟซบุ๊กทุกท่านทุกคนนะครับ ครับวันนี้ก็ วันดี วัน สีชมพูคือวันแห่งความรักนะครับ ใครที่มีคู่รักก็ขอให้ รักกันเป็นนานๆนะครับขอให้มีความสุข ในชีวิตคู่และ ครอบครัว ส่วนลุงฤทธิ์ คนโสดยังไม่มีคู่ไม่มีแฟนนะครับ อยู่เป็นโสดจน จะแก่ตายเลยครับหาสาวไม่ได้ นะครับ มีแต่คน มาหลอกลวงไม่มีความคนจริงใจ ก็เลยอยู่เป็น โสดโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับลุงเดชเป็นคน ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันนะครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด นะครับผม ไม่รู้มันจะ ดีหรือไม่ดีก็ให้พี่น้องเพื่อนๆแฟนเพจลุงฤทธิ์พิจารณา นะครับวิเคราะห์ดู และดูพฤติกรรมและดูการกระทำ ไม่ว่า ลุงฤทธิ์หรือว่าคนอื่นๆก็พิจนิจพิจารณา ดูกันเป็นนานๆยาวๆนะครับ ว่าเขามีความจริงใจไหมเดี๋ยวทุกวันนี้มันมีคน มาหลอกกัน ใน กลุ่มหรือว่าในเพจต่างๆนะครับ ใน Facebook ใน YouTube หรือว่าใน Instagram มันมีแก๊ง ต้มตุ๋นหลอกลวงกัน ใน Facebook ใน เพจต่างๆนะครับก็ขอให้ระมัดระวังกัน กลุ่มมิจฉาชีพหรือว่ากลุ่ม ที่ไม่ดีหวังดีกับ พี่น้อง เขามาหลอกมาลวงกันใน Facebook ใน YouTube หรือว่าใน Instagram ในกลุ่มต่างๆนะครับ ขอให้ระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพ และแกล้งต้มตุ๋นต่างๆนะครับในมา มาในรูปแบบ ผู้หวังดี แต่ประสงค์ร้ายนะครับ <laughs> ขอให้ระมัดระวัง นะครับพี่น้อง ลุงฤทธิ์ก็อยู่คนเดียวเดียวดายนะครับโสดตั้งแต่เกิด เพราะความยากความจนคนแค้นมันเลือกเกิดไม่ได้นะครับ ถ้าเลือกเกิดได้ก็จะไปเกิด เป็นลูกเจ้าสัว หมื่นล้านแสนล้านเลยนะครับ หรือว่าเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะครับ นี่มันเลือกเกิดไม่ได้ <laughs> เกิดมาเป็นคนยากคนจนก็ดีแล้วนะครับ ครบ สามสิบสอง แต่คนที่เขาพิการ แขนขาตาบอดเขาก็ยัง อยู่ได้นะครับ ก็มองคนที่เขา ด้อยกว่าเราหรือว่า เขาลำบากกว่าเรา นะครับพี่น้อง ครับก็ไม่พูดอะไรมากนะครับขออำนวยพรทุกท่านทุกคนประสบแต่ความสุข ความเจริญอายุวันนะสุขภละครับผม